สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการที่หลายๆคนชอบมากๆกับ ดี เจ เอฟ ท่องโลกหรือท่องโลกกับ ดี เจ เอฟ นั่นเอง intro มา ใช้ให้คุ้มหน่อยนะคุณผู้ชม เอ้ย มีหลายๆคนนี่เริ่มเข้าใจสิ่งที่ผมเคยบอกไปในหลายๆ อี พี แล้วนะครับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใน intro ที่แบบน้องตัวมินเนี่ยนก็ยินดีด้วยนะครับที่คุณตาดีมากๆ แล้วก็จอคุณสามารถคมชัดที่สามารถแบบหาอักขระโบราณบนตัวมินเนี่ยนได้ก็เก่งมากเลยครับผม ตบมือให้เลยเลยเนี่ย โอเคอ่ะขำๆนะคุณผู้ชมมาและสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่ามีหลายๆคนเนี่ยส่งแบบพื้นที่มาเยอะมากก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าใครมีพิกัดเด็ดๆคิดว่าพิกัดไหนฮาตลกน่ากลัวหลอนหรืออะไรก็แล้วแต่ส่งมาได้ที่ใต้ลิงก์นี้เป็นพิกัดหรือเป็นลิงก์ก็ได้นะครับผมมาสัปดาห์นี้พร้อมมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูทีละเมนต์กันเลยละกันนะและก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับผมวันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนิดนึงคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเกมนี้เล่นคลายเครียดได้ตลอดเวลาแน่นอนนะฮะโดยเกมเกมนี้ได้แล้วก็คือเกม สลาฟ ครับผมอ่าเกมไพ่ในตำนานนะครับที่เล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นกับแฟนก็ดีนะฮะคือถ้าเกิดว่าใครแบบดูคลิปนี้แล้วแบบเออฟังเพลินๆอยากหาเกมอะไรเล่นผมแนะนำนะครับผมเกม สลาฟ นะครับก็สามารถโหลดได้นะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะก็บอกเลยว่าเล่นได้เพลินๆผมก็มีอยู่ในเครื่องเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เครื่องผมแบตหมดนะคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าเกมนี้นะครับเล่นง่ายมากแล้วก็เล่นเพลินกินเวลาไม่เยอะเล่นกันชิวๆชิวๆไปแปะและที่สำคัญไม่ใช่เกมพนันแน่นอนครับผมเราเล่นกันขำๆนะ
ถ้าใครสนใจนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปหรือว่าพิมพ์คำว่า สลาฟ ในมือถือนะครับผมแล้วก็จะเจอแอปตัวนี้มาก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับและอย่าลืมโหลดมาเล่นกันล่ะ
เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยแต่ถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลย ปึ๊บ โอเคได้เวลาเปิด Google Earth ขึ้นมาเว้ย เฮ้ยหมุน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 นะหมุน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 เพื่ออะไรครับบอกกูทีมาเริ่มจากคอมเมนต์แรกก่อนเลยคุณผู้ชมพี่เอฟครับลองดูพิกัดนี้เลยฮะ Minecraft มีอยู่จริงๆบนโลกครับเฮ้ย Minecraft อะนะถามจริงไหนดูดิตึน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 อยากได้ sound นี้จังเลยอะทีมงานหาได้ปะตึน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 กูชอบ sound นี้มากเลย อะไรอะ The fuck เอ่อคือมึงกำลังจะบอกว่าการถ่ายภาพผิดพลาดของ Google ที่แบบมันเป็นเส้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 นแบบเนี้ยมันคือ Minecraft เหรอหรืออะไรต้องการอะไรจากกูเนี่ยกูเข้าไปดูได้ไหม ไม่ได้ด้วยโอ้ ไม่มีอะไรเลยว่ะแล้ว Minecraft อ๋อคือมึงกำลังจะบอกโอ้มันเป็นสี่เหลี่ยมมันคือ Minecraft นะแก เฮ้ออ่ะคอมเมนต์ต่อไปเลยอันแรกมาก็พับ เฮ้ยกูจินตนาการภาพไปเองหรือเปล่าลูกตาจมูกจมูกแล้วก็ปากทีมงานวาดเส้นขึ้นมากลมๆตรงเนี้ยคือหน้าตรงนี้คือหูตรงนี้คือหูตาตาจมูกจมูกปากเฮ้ยเหมือนหมาจิ้งจอกอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงอุ้ยขนลุกว่ะอุ้ยมันเป็นหมาจิ้งจอกที่น่าหลอนมากเลยอะเอาจริงป่ะอุ้ยเฮียทำไมกูเปิดเจออะไรอย่างงี้วะเนี่ยอ่ะเอาต่อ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 เลยไปไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหนีหนีดีกว่าหนีดีกว่าพี่เอฟคะไปดูนี่เลยค่ะหนูเจอเป็ดใน Google Earth ด้วย เป็ด this is a duck อะนะไหนดูดิตึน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 เป็ด เป็ด เป็ดอันนั้นเป็ดหรืออะไรไหนอะ ฮะอะไรคือเป็ด เอ๊ะ แป๊บนะจัดจัดจ้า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 จัดจัดจ้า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 จัดว้าวเป็ดวะแก ทีมงานวาดเส้นตามโอมีรอยโค้งนิดนึงมีตานะมีตาแล้วก็มีจะงอยจีกแค่นี้ก็เป็นหน้าเป็ดแล้วอ่ะถ้ามึงบอกว่านี่เป็นหน้าเป็ดใช่ไหมคุณผู้ชมเอ่อตึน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 อ่ะลูกตาลูกตาหัวโค้งแล้วก็หน้านี่เป็นปากปากเป็นคล้ายๆเป็ดแล้วก็คอลงมาแบบนี้โฮเมอร์ซิมสันฮะ <laughs> นี่ฮะโฮเมอร์ซิมสันฮะกูบอกเลยจินตนาการกูล้ำลึกมากเอาจริงแม่งเหมือนมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีแขนเสื้อตรงนี้ด้วยอ่ะมีขามีแขนอ่ะมีเสื้อตรงนี้โอ้ยเฮียแม่งเหมือนสัตว์เลยว่ะ <laughs> โอเคเป็ดก็คือเป็ดนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะเรายอมรับได้ครับคุณผู้ชมไปอันต่อไปเลยฮะพี่เอฟครับพิกัดนี้ผมว่าต้องตื่นตระหนกแน่นอนโหคนกดไลค์เยอะว่ะไหนไปดูดิตื่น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 นี่มัน Minecraft นี่ใช่ไหมใช่แล้วแล้วแล้วต้องการอะไรจากกูวะอันต่อไปเลยคอมเมนต์ต่อไปพี่เอฟครับ Minecraft มีอยู่จริงครับพี่เอฟครับอยากให้พี่ไปดู Minecraft มีอยู่บนโลกครับพี่เอฟครับลิงก์นี้เลยครับผมบอกเลยพี่ต้องทึ่งมากๆคุณผู้ชม สี่ห้า คอมเมนต์พิกัดเดียวกันหมดเลย มึงเป็นอะไรกับ Minecraft มากปะเนี่ย <laughs> ไม่เอาอันต่อไปเลยมึงอะไรของพวกมึงกันวะเนี่ยโอ้กูแม่งโคตรเซ็งเลยต้องมาเจออะไรวะเนี่ย พี เอฟ ครับมีโลกเกม Roblox ด้วยมีโลโก้เกม Roblox ด้วยมีมีโลโก้เกมโลโก้เกมฮะคืออะไรคืออีหยังอะไรคือโลโก้เกมเอ่อโลโก้เกมอะไรอ่ะไอเนี่ยเหรอไอขาวๆเนี่ย ชิบหายแล้ว มันมีอะไรอ่ะไอ้ตรงจุดนี้มีอะไรวะนั่นนี้ ไหน ไหนคือโลโก้เกมวะฮะหรือกูต้องเอาคนลงไปดูตื่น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  ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันมันคืออะไรผมไม่เข้าใจหรือเขาจะสื่อตรงนี้หรือเปล่าแต่เขาปักตรงนี้นะตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมเจออะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมผมเหมือนผมจะเจออะไรหรือเปล่าฮะขออนุญาตฮะขอ exit ก่อนเขาจะสื่ออะไรหรือเปล่าตรงนี้แบบเนี่ยจุดสามสีขาวแล้วก็แบบเฮ้ยมันคืออะไรวะวะกูจะจินตนาการล้ำลึกเลยเกินไปปะไม่รู้อะเออแต่เขาเขาบอกมาไม่มีอะไรก็ข้ามนะคุณผู้ชมอะไรพวกมึงกันวะเนี่ยเออ พี่เอฟครับราชาหมายักษ์เดินกับช้างนินจาครับพี่สุนิชาเหรอสุนิชาในวันพีซอะนะเยโดไหนดูดิตึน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 เฮ้ยเฮ้ยเอ็งกำลังจะบอกว่าอันนี้คือราชาหมายักษ์กับช้างเหรอช้างนินจานะไอสิ่งเนี้ยนะเราลงไปดูได้ปะ อุ้ยไม่ได้อุ้ยเฮ้ยมันอยู่ใต้ท้องทะเลเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันลงไปใต้ท้องทะเลเว้ยแต่เนี้ยมันเหมือนเป็นชายฝั่งมันน่าจะเป็นชายฝั่งมันน่าจะเป็นแบบภาพ Google อาจจะพลาดอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนช้างหมาหรือเปล่าแต่ทำไมผมรู้สึกมันเหมือนซากอะไรสักอย่างจะบอกว่าเป็นปลาหมึกก็ไม่ใช่แต่ตอนนี้จินตนาการในหัวกูอะเหมือนจินซีฮ่องเต้แบบเนี่ยถือพัดเนี่ยหน้าเนี่ยคนแล้วก็แบบเนี่ยมีคนคำนับอยู่ตรงเนี้ยหรือกูคิดไปเองวะเออกูน่าจะคิดไปเองแหละคุณผู้ชมมันคงไม่มีอะไรมากโอ้ยเอางี้คุณผู้ชมอ่ะอ่ะดูดูพร้อมกันอยู่นิ่งๆมองกลางจอห้าวิพอ โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกใครเป็นโรคกลัวรูก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมเห็นอะไรยิบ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 อย่างงี้ไม่ได้นะอ่ะไม่เป็นไรครับราชาหมายักษ์คุณผู้ชมอันต่อไปฮะเพียบครับผมเจอซากเรือครับ let's go man ไหนดูดิ ตึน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 เฮ้ย ไอ้ เฮ้ยจะมีสัปดาห์ไหนที่ไม่เจอซากเรืออะไรบนเกาะอย่างงี้บ้างปะเดี๋ยวนะ Central เนจิล่าเนกลาตุรกีอ๋อประเทศตุรกีเฮ้ยแต่เนี้ยมันไม่ใช่เมืองอะตรงเนี้ยมันไม่ใช่เมืองแล้วมันมีเรือมันมีเรือเอียงอยู่เฮ้ยวิคุณผู้ชมน่ากลัวสัสอะเฮ้ยแต่แบบวิเฮ้ยโอ้ยจินตนาการตอนนี้ผมแบบผมกลัวมากอะคืออะไรเขียวๆเงี้ยแล้วแบบอะอย่างอันเนี้ยอะอะขอบขอบแต่เนี้ยเนี่ยมันก็เหมือนปลาหมึกอะทำไมเหมือนปลาหมึกขนาดนี้หรือตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่อันเนี้ยผมกลัวเรือผมกลัวเรือจริงเฮ้ยอันนี้มันคือเรือล่มเหรอจะบอกว่ามันแบบเป็นเรือสำราญมาจอดบริเวณนี้มันก็ไม่ได้มีบ้านไม่ได้มีอะไรป่ะอ่ะมีใกล้สุดอะตรงนี้มีบ้านหนึ่งหลังแต่เฮ้ยเรือลำใหญ่ขนาดนี้มาจอดตรงนี้ผมว่าแปลกว่ะเอ้ยแต่จริงก็มีบ้านนะเฮ้ยแต่ ไอ้ที่มันแปลกว่ะน่ากลัวว่ะมีใครแบบมีลิงก์ข่าวมีอะไรบอกไหมอย่างล่าสุดอะไอที่มันมีรถอยู่ในน้ำมันนั้นก็คือแบบมีคนเสียชีวิตจริงๆเออเดี๋ยวแบบขึ้น insert หรือว่าแบบขึ้นภาพที่เขามีข่าวให้ดูว่าเออมันมีคนเสียชีวิตจริงๆจากไอภาพที่ผมเคยเอาออกไปเมื่อ อี พี สอง อี พี ที่แล้วนะเฮ้ยคุณผู้ชมมันคือรถป่ะใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคุณผู้ชมชัดมากมันคือรถป่ะมันคือรถป่ะลงไปดูได้ป่ะฟับเฮ้ยดูไม่ได้เฮ้ยเลื่อนมาทางนี้หน่อยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยโอเคโอเคโอเคเฮ้ยคุณผู้ชมมันคือรถเออเนี่ยประมาณนี้เลยคุณผู้ชมภาพนี้เลยนะก็โอ้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวอ่ะไปกันต่อไปเลยขนลุกซู่หมดแล้วขนลุกซู่หมดแล้วพี่เอฟครับรีบดูเลยครับอันนี้พิเศษมากเลยครับพี่กำลังเดือดเลยกูมั่นใจมากต้องมีอะไรดีๆแน่นอนแวบอะไรวะเฮ้ย Holy shit what is this นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรวะอันนี้มันคืออะไรอ่ะลงไปดูได้ปะ ว้าวเราเจออะไรแปลกๆเยอะจังเลยว่า อี พี เนี้ยโอ้บอกไม่ได้ด้วยฮะ Street View ดูไม่ได้ครับมันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือเปล่าอ้าวชิบหายแล้วกูดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหมือนกูจะเจอซากเรือสองลำใช่หรือเปล่าโอ้ยไม่หรอกมั้งอาจจะเป็นหินหินเราจะเจออะไรอีกไหมเนี่ย <laughs> ไม่เจอหรอกมั้งอู้แต่มันคืออะไรอ่ะมันจะบอกเป็นเป็นทรายที่เกิดจากธรรมชาติมันก็ไม่น่าใช่ปะหรือ Google Earth ถ่ายผิดโอเคคุณผู้ชมอุ้ยกำลังเดือดกำลังเดือดกำลังเดือดพี่เอฟครับประเทศไทยเราก็หลอนนะกระโดดดูเลยพี่เอาแล้วครับ Street View มาแล้วฮะไทยแลนด์แดนสยามมาแน่นอนครับ อี พี นี้แวบอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย what is this ปากไปเลย Hellless Heng Racing ใครๆก็กู้ได้ Enos รถเข็นผัก แล้วก็รถขายไม้กวาดอำเภอวังน้อยอยุธยาอะไรวะให้กูดูอะไรเดี๋ยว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 มันมันต้องมีอะไรดิมันต้องมีอะไรดิเฮ้ยมันต้องมีอะไรดิถ้ามันบอกว่ามันมีมันต้องมีอะไรดิคุณผู้ชมคุณผู้ชมช่วยผมสังเกตหน่อยได้ปะผมไม่เห็นอะไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ย เฮ้ยอีซูซูอ่ะเอาเข้าไปอะไรวะเฮ้ยไม่เข้าใจว่ะเฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้ไม่รู้จริงหรือว่าเราต้องย้อนเวลาเป็นไปได้ย้อนไม่ได้ด้วยอะไรครับเนี่ย <laughs> อ่ะมันเหมือนจะมีแต่มันก็ไม่มีอะไรนะโอเคประเทศอะไรก็หลอนนะกูก็หลอนใช่กูหลอนกูไม่ได้หลอนแบบพิกัดที่มึงส่งมานะกูหลอนมึงอะมึงส่งอะไรมาเนี่ยคุณผู้ชมหรือว่าผมอาจจะไม่เห็นก็ได้เอางี้แท็กเวลาแล้วบอกผมหน่อยว่าคุณผู้ชมเห็นอะไรแบบในจุดที่ผม pan ไป pan มาเมื่อกี้นะอ่ะอันต่อไปเลยฮะพบสัตว์ปริศนาใต้น้ำครับพี่ เอฟ let's go man ครับเอ้ยเอาอีกแล้วลักษณะนี้อีกแล้วเออจะบอกว่ามันเป็นหินมันก็ไม่น่าใช่ปะแต่จะบอกว่ามันเป็นเรือแถวนี้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยทรงมันจะเป็นเรือหน่อยอุ้ยมองยากว่ะอุ้ยนี่มองยากมากเลยอ่ะเฮ้ยแต่มีเงาด้วยนะมีเงาใต้น้ำด้วยนะอาจจะเป็นพวกวาฬอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเฮ้ยแต่ว่ามันก็มีแบบเส้นๆปลาหมึกเหรออืม เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นวาฬหมึกยักษ์สองอย่างนี้ผมคิดอย่างนี้แต่ถ้าคิดกันโง่ๆเลยก้อนหิน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่จินตนาการคนแล้วกันนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็แท็กเวลาแล้วบอกคอมเมนต์ผมหน่อยแล้วกันนะอ่ะเอาเช็คส่งสามที่แล้วกันนะครับ พี เอฟ ครับไม่รู้ว่า พี เอฟ เคยเปิดดูไปหรือยังฮะแวบ อะไรเอ่ยเอ้ยอันนี้เหมือนจะเปิดดูไปแล้วป่ะอันนี้เหมือนจะเปิดดูไปแล้วป่ะเหมือนผมเคยเห็นลักษณะเนี้ยแล้วผมบอกว่าไม่งูก็สันดอนทรายใต้น้ำผมว่าอันนี้น่าจะเป็นสันดอนทรายนะหรือเปล่าวะเชี่ยแต่ถ้าเป็นงูนี่โคตรน่ากลัวเลยนะโอ้ยแล้วแบบดูขนาดตัวเดี๋ยวอ่ะมึงลองคิดเล่นๆเนี่ยเนี่ยเป็นขอบเนี่ยแล้วมึงดูขนาดตัวโอ้โห งูยักษ์ดึกดำบรรพ์ชัดๆเออไม่รู้แฮะอันนี้ผมบอกไม่ได้เลยนี่มันอยู่ในประเทศอะไรอ่ะเออน่าจะอินชอนอูเลนประเทศอะไรวะอ่ะไม่รู้คุณผู้ชมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ในมุมมองผมผมว่าน่าจะเป็นสันดอนทรายป่ะแต่ถามว่าเหมือนงูไหมก็มีความคล้ายน่ากลัวน่ากลัวฮะมาโอ้พูดถึงงูแล้วมาเลยพี่เอฟครับผมเจองูยักษ์ครับมา ไอ้น้องงูยักษ์ต้องเหมาะกับพี่อย่างนี้ อืมไอ้หนู ลักษณะเนี้ยถ้ากูดูใกล้ๆแล้วมีหลายๆอันเนี่ยน่าจะเป็นเรือหรือเปล่าอืมผมว่า ไม่น่าใช่งูผมว่าอันเมื่อกี้ยังมีความคล้ายงูมากกว่าอันนี้มันเหมือนแบบมันเหมือนเจ็ตสกีอะไม่รู้ว่ามันมันไม่ได้มีเงามันไม่ได้แบบลักษณะการเลื้อยมันเหมือนแบบมันพุ่งตรงแล้วเป็นแบบการแหวกน้ำออกมาไม่รู้นะฮะผมเดาว่าน่าจะเป็นเจ็ตสกีหรือไม่ก็เรือแบบสปีดโบ๊ทอะไรอย่างนี้นะอันนี้ไม่น่าใช่คุณผู้ชมอ่ะอีกสักอันละกันพี่เอฟครับเมืองมืดนะฮะพี่ลองมาดูแล้วพี่จะเห็นครับ Dark Town เหรอเมืองมืดคืออะไรวะ เอ้ยเขาส่งเป็นลิงก์มานี่หว่ากูจะไปเปิดใน Google Map ทำไมวะไหนด้วยเอาแล้วไงสุดท้ายนี้เราจะเฟลกันไหมเรามาดูกันคุณผู้ชมเมืองมืดครับพี่ลองดูข้างบนแล้วพี่จะเห็นครับ ฉลามให้กำลังใจคนสู้ชีวิตให้กู้เงินเอ่อโรงเรียนอนุบาลปากพยูน ผิดหวังผิดหวังแต่ก็ก็ไม่รู้อาจจะเจออะไรในเงามืดหรือเปล่าเอ้ยแต่ผมมาเคยเห็นฝรั่งแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยในในแบบเงามืดอย่างเงี้ยเห็นคนยืนอยู่เห็นศพยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะถ้าใครเห็นก็แท็กเวลาบอกผมหน่อยแล้วกันแต่กูพูดตรงๆเลยนะกูไม่เห็นอะไรเลยอะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้เอาว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งหน่อยแล้วกันนะแล้วก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าชอบพิกัดไหนมากที่สุดแท็กเวลาบอกผมหรือว่าเจออะไรแปลกๆในพิกัดก็แท็กเวลาแล้วบอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมและตรงนี้นะครับถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดกันใดผมเอฟผมต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและอย่าลืมนะครับผมถ้าดูคลิปของผมแล้วรู้สึกเพลินอยากจะเล่นเกมไปด้วยดูไปด้วยแนะนำนะครับเกม สลาฟ ครับก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะฮะใครที่สนใจก็ใต้คลิปนี้นะครับผมมีลิงก์อยู่กดมาโหลดเล่นได้นะมีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าใครมีลิงก์ดีๆหรือว่าใครมีพิกัดดีๆก็ส่งมาได้นะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย